วันนี้เราพูดกันถึงเรื่องรอยดำที่หน้า
อืม
ที่มีชื่อเรียกน่ารักน่ารักว่าฝ้า
ฝ้า มันมาแล้วมาอยู่ที่หน้าเราแล้วเราจะมีวิธีการรักษายังไงวันนี้
ค่ะ
คุณหมออัจจิมาจะชวนพวกเราคุยถึงเรื่องฝ้า สองพันยี่สิบ แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรที่อัปเดตอีกแล้วคุณหมอถึงต้องรีบมานำเสนอในรายการใช่ไหม
ค่ะ อืมคือจริงๆเนี่ยฝ้ามันเป็นปัญหาที่มันรักษายากอะเนื่องจากว่าสาเหตุมันมีทั้งจากภายในแล้วก็จากภายนอก
ค่ะ
อย่างที่เราเคยพูดกันตลอดว่าเอ้ยฝ้าเนี่ยนะมันสามารถจะเกิดจากฮอร์โมนได้นะพอฮอร์โมนเปลี่ยน
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนอย่างเดียว ปัญหาของการเกิดฝ้าที่ถูกกระตุ้นจากแสงแดด มันมีลึกไปกว่านั้นอีกว่าแสงแดดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับเซลล์ของผิว แล้วไปกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบ การอักเสบที่เกิดขึ้นในผิวเนี่ยสามารถจะไปเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากมายเลยในเซลล์ผิว แล้วทำให้เกิดเป็นรอยคล้ำขึ้นมา เพราะว่ามันมาจากการค้นพบที่เขาค้นพบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่าเอ้ยในการเกิดฝ้าเนี่ยมันไม่ใช่โรคเม็ดสีนะ
ค่ะ
คือถ้าคุณคิดว่าฝ้าเป็นเฉพาะการผิดปกติของเม็ดสีอ่ะ มันไม่ใช่นะ จริงๆแล้วเนี่ยการศึกษาที่ค้นพบมากขึ้นเรื่อยๆ จากในห้องทดลองในหลอดทดลองเนี่ยเขาพบว่าเอ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงของสารเคมี เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งคนเนี่ยอาจจะมีปัจจัยของการเกิดฝ้าได้มากมาย มันไม่ใช่แค่ว่าคุณขจัดเม็ดสีไปอย่างเดียว แล้วฝ้าจะหาย แล้วมันคือสาเหตุทำไมฝ้าถึงรักษายากมาก
อื ม
ทำไมยิงเลเซอร์แล้วฝ้าถึงกลับมาใหม่
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าอันนี้มันเป็นต้นเหตุสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้ฝ้ามันไม่ยอมหายสักที งั้นการรักษาฝ้ามันถึงกลายเป็นศิลปะในการรักษามาก เพราะว่าในแต่ละคนเนี่ยเขาอาจจะมีสาเหตุของการเกิดหลายแบบนะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของพันธุกรรม เรื่องของเชื้อชาติต่างๆ ก็ส่งผลถึงการเกิดฝ้า อันที่เราจะนึกไม่ถึงคุณแนน พี เอ็ม สองจุดห้าพี
น่าจะส่งผล
เอ็ม สอง ทำให้เกิดการอักเสบของผิว และการอักเสบของผิวเป็นตัวที่ทำให้เกิดฝ้า
ว่าโอ
เพราะว่าอะไร เพราะไอ้ฝุ่น้จิ๋วเนี่ยมันเล็กมากคุณแนน
ใช
เพราะฉะนั้น่มันก็สามารถที่จะซึมผ่านเข้าไปในผิวหนังของเราได้ ในหนึ่งคนเนี่ยมีสาเหตุของการเกิดฝ้าได้หลายแบบ การรักษาก็ต้องพยายามวินิจฉัยในแต่ละคน ว่าคนนี้อาจจะมีสาเหตุของการเกิดฝ้าจากอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นปัจจัยหลายๆสาเหตุอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ฝ้าของคนคนนั้นน่ะมันไม่หาย
การจะรักษาฝ้าไม่ใช่แค่ตรงนี้เท่านั้นแล้วมันต้องดูเข้าไปถึงข้างในเลยว่าคุณมีอาการอักเสบอะไรอยู่ในร่างกายคุณหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เนี่ยแค่ทาครีมกันแดดป้องกันฝ้าไม่ได้แล้วเราต้องปกป้องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อีกจากความรู้ที่คุณหมอบอกแล้วก็ต้องทำให้ร่างกายไม่มีการอักเสบอีก
จริง ใช่
โอ้ยเรื่องใหญ่เรื่องโตนะคะแต่ก็ดีที่คุณหมอหยิบมาเล่าให้เราฟังในวันนี้แล้วก็คุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะคะกลับมาติดตามกันกับรายการคุยกับหมออัจจิมาอย่าลืมไป
<laughs> ค่ะ
subscribe ใน YouTube Channel เพื่อดูรายการย้อนหลังตอนต่างๆทั้งสนุกแล้วก็ได้ความรู้มากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ